ไปต่อกันที่จังหวัดเลยค่ะ ได้จัดกิจกรรมประมูลภาพวาดวัฒนธรรมไทยเลย เพื่อหารายได้ในกิจกรรมสาธารณกุศลค่ะ ภาพวาดผีตาโขนและภาพธรรมชาติที่สวยงามในจังหวัดเลย ได้นำมาจัดแสดงในงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยค่ะ เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ร่วมประมูล หารายได้ให้การกุศล โดยทางจังหวัดเลยได้ร่วมกับกลุ่มศิลปินเลยตามเลย วาดภาพทั้งหมด 40 ภาพ ที่สะท้อนอัตลักษณ์ วิถีชีวิต และวัฒนธรรมอันงดงามของชาวไทยเลย เป็นกิจกรรมที่สร้างคุณค่าให้กับงานศิลปะท้องถิ่น และเชื่อมโยงศิลปะวัฒนธรรมช่วยสังคมค่ะ งานนี้ค่ะก็มีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนร่วมประมูล รายได้จากการประมูลค่ะ ครึ่งหนึ่งของผลงานแต่ละชิ้น ก็จะนำไปมอบและสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศลของชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดเลยต่อไปค่ะ